สวัสดีครับคริสนะครับวันนี้มาเจอกับคริสอีกแล้วนะครับกับเมนูง่ายๆนะครับวันนี้เป็น ไก่พะโล้นะครับวันนี้คริสเลือกใช้ส่วนสะโพกติดน่องนะครับแล้วก็ปลายปีกนะครับตัวสะโพกติดน่องเนี่ยสามารถเสิร์ฟเป็นกับข้าวได้เนาะ จะเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆเป็นเหมือนข้าวหน้าเป็ดอย่างนั้นก็ได้นะครับหรือว่าจะเสิร์ฟกับบะหมี่ก็เก๋นะครับแล้วในส่วนของปลายปีกเนี่ยเอาไว้แทะไว้ดูดเล่นๆไว้ทานเล่นๆเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้นะครับเสิร์ฟมากับน้ำจิ้มเขียวสูตรของคริสนะครับจะเป็นกึ่งๆน้ำจิ้มไหว้เจ้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับทำง่ายๆไม่ยากครับยังไงเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำการคริสฝากด้วยนะครับใครยังไม่กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยเนาะเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับโอเคถ้ากดแล้วพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ โอเคมาครับเดี๋ยวเรามาดูที่ พวกส่วนผสมต่างๆกันก่อนเนาะวันนี้คือต้องเปิดแผงส่วนผสมเพราะว่ามันมีวัตถุดิบบางอย่างนะครับที่จะต้องมีเทคนิคนิดหน่อยในการทำเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโปรตีนนะครับโปรตีนวันนี้ก็จะมีเป็นไก่กับไข่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูอะไรกันก่อนดี อ่ะเอาแบบที่ไม่สำคัญก่อนนะครับเห็ดหอมนะครับอันนี้ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับของคริสเป็นเห็ดหอมแห้งเนาะคริสก็เลยเอาไปแช่น้ำไว้นะครับถ้าใครมีเห็ดหอมสดจะเป็นเห็ดหอมสดก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือผักคะน้านะครับอันนี้คริสใช้เป็นผักคะน้าเป็นยอดอ่อนเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไว้ลวกแล้วก็เอาไว้เสิร์ฟคู่กับ ตัวไก่ของเราตอนท้ายนะครับ แล้วก็ เครื่องพะโล้นะครับจะขาดเสียไม่ได้เนาะก็จะมี อบเชยกับโป๊ยกั๊กเนาะแล้วก็เป็นพะโล้ผงนะครับคริสไม่มียี่ห้อไหนที่แบบถูกใจเป็นพิเศษนะครับแค่ เลือกซื้อร้านที่มันใหม่ๆอ่ะคริสว่าก็ยังไงก็หอมนะครับถ้าเขาใหม่เนาะ โอเค แล้วก็ พวกน้ำตาลซีอิ๊วขาวอะไรอย่างนี้คริสไม่แนะนำนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันในคลิปนะครับ เสร็จแล้วก็มาถึงเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้จะมีเทคนิคนิดหน่อยนะครับอันนี้คือปลายปีกไก่นะครับ คือบ้านคริสเนี่ยไม่ทานตีนไก่ ก็เลยจะใช้ปลายปีกไก่แทนนะครับ วิธีการจัดการของกับปลายปีกไก่ของคริสเนี่ยก็คือคริสจะล้างทำความสะอาดนะครับเอาปลายปีกไก่มาแล้วก็เทเกลือลงไปขยำขยำเขาสักนิดนึงแล้วก็ล้างทำความสะอาดพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับพอสะเด็ดน้ำแล้วเนี่ยคริสก็จะตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็เอาเจ้า ปลายปีกของคริสเนี่ยไปต้มในน้ำเดือดนะครับสักประมาณห้านาทีให้แบบฟองพวกของเสียพวกเลือดอะไรเนี่ยออกให้หมดเนาะ เวลาที่เราเอามาพะโล้เนี่ยจะได้ไม่เหม็นนะครับโอเคผ่านไปสำหรับปลายปีกอ้ออีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนๆดูด้วยว่ามันมีขนหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยก็ดึงออกให้เรียบร้อยนะครับเพราะเพราะว่าปลายปีกไก่เนี่ยจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างจะมีขนติดอยู่เยอะอยู่ พอสมควรนะครับ โอเคปลายปีกไก่ผ่านไป มาถึงไข่นะครับ วันนี้ก็ใช้ไข่เป็ด ทำแค่สี่ฟองนะครับ ก็ต้มปกติไม่ต้องทำอะไร พิสดารซับซ้อนนะครับ แค่ต้มแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาปอกเปลือกแล้วก็ใส่ลงไปพะโล้กับไก่แค่นั้นนะครับ มาถึงไก่นะครับ นอกจากปลายปีกไก่ที่เอาไป ดูดเล่นเพลินๆเนาะก็มาถึง ส่วนที่เป็นเนื้อเป็นหนังสักนิดนึงนะครับ วันนี้คือใช้สะโพกนะครับ สะโพกติดน่องเนาะส่วนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปพะโล้ทั้ง ทั้งชิ้นอย่างนี้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนพะโล้เดี๋ยวคริสขอจัดการกับเจ้าน่องไก่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคริสจัดการกับน่องไก่ยังไง ก็หลังจากที่เราจัดการล้างทำความสะอาดเช็คขนเช็คสิ่งสกปรกอะไรที่ สะโพกไก่ของเราเรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาเตรียม ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะเอาไปทำพะโล้กันนะครับ นั่นก็คือเดี๋ยวคริสจะ เขาเรียกว่าอะไรครับใช้มีดนะครับคมๆกรีดตรงนี้นะครับตรงตรง ตรงก่อนเหนือข้อเขาขึ้นมาเนี่ยนะครับ กรีดให้ถึงกระดูกนะครับแต่ว่าไม่ต้องสับกระดูกออกนะ บางคนอาจจะสับกระดูกออกแต่คริสจะไม่สับกระดูกออกนะครับจะแค่กรีดเขา นะครับเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเวลาเราไปทำเนี่ย กรีดเพื่อที่จะให้พวกตัวส่วนผสมที่เป็นน้ำพะโล้ของเราเนี่ยมันจะได้ซึมเข้าไปได้ ในเนื้อไก่ได้อย่างเต็มที่นะครับ กรีดให้เขาขาดออกจากกันเลยนะทั้งเอ็นทั้งอะไรเลยนะครับ โอเค เช็คดูโดยรอบนะครับ พอคริสกรีดรอบเขาเนี่ยขาดออกจากกันเรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวพักไว้นะครับ เดี๋ยวคริสว่าคริสจะเอาไปล้างอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าพอกรีดแล้วปรากฏว่ามันมียังมีเลือดออกมานะครับ โอเคคริสก็จัดการกับน่องไก่ของคริสเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคริสขอไปล้างอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีบนเตาไฟเลยเดี๋ยวคริสจะเริ่มปรุงกันเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดการกับตัวเครื่องพะโล้ของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวคริสจะเอา โปยกั๊กกับอบเชยเนี่ยลงไปคั่วก่อนนิดนึง นะครับ หม้อคริสเนี่ยมันเป็นหม้อเคลือบนะครับแล้วก็พอใช้ไปนานๆเนี่ยมันเหมือนมันมีคราบนะครับพยายามจะ ล้างมันแต่มันก็ล้างไม่ออกเนาะเพื่อนๆมีวิธีในการล้างหม้อที่มันเคลือบเซรามิกอย่างนี้ไหมครับ คือที่มันเห็นมันเป็นรอยว่าเหมือนมันออกเนี่ยคริสใช้นิ้วขูดนะแต่ว่าจะขูดทั้งหมดมันก็ไม่ไหวนะครับแล้วก็จะใช้สกอตไบรท์อะไรเงี้ยก็ไม่ได้เนาะกลัวมันถลอกนะครับ ก็เลยล้างออกมาได้สะอาดสุดได้ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวคริส คั่ว โปยกั๊กกับอบเชยให้หอมๆสักนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นมีวิธีการทำยังไงแต่บ้านคริสเวลาทำพะโล้อ่ะ มักจะคั่ว คั่วพวกเนี้ยก่อนนะครับ โอเคแหละ เริ่มหอมกลิ่นเครื่องพะโล้แล้วนะครับ เดี๋ยวคริสจะใส่น้ำมันลงไปสักนิดหนึ่งไม่ต้องเยอะนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยสามเกลอนะครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยเนาะ เมื่อกี้คริสลืมเอาให้ดู ครับ เดี๋ยวผัดให้เขาหอมเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เอาน้ำตาลมะพร้าวลงไปผัดด้วยนะครับ พวกส่วนผสมอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวคริสทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะ ระหว่างนี้ก็ดูคริสไปเพลินๆ ฟังคริสพูดไปเพลินๆนะครับ มีโฆษณาก็ดูไปเพลินๆนะครับ เราจะผัดให้เขาหอมนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้น้ำตาลเขาแบบเป็นคาราเมลนิดนึง ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ โอเคครับ คริสก็ผัดจนเขาหอมเนาะ แล้วก็ตัวน้ำตาลเนี่ย เริ่มเปลี่ยนเป็นสีคาราเมลนิดนึงเนาะ มีความเข้มขึ้นนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ใช้ได้ละ เดี๋ยวคริสจะเติมน้ำลงไปเลย ทำไม โอเค คริสจะไม่ได้เอาพวกไก่อะไรเงี้ยลงไปผัดกับเครื่องพะโล้เหมือนทุกๆครั้งที่คริสทำนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ พะโล้ของคริสเนี่ยจะเป็นพะโล้ที่อ่าอย่างที่บอกเนาะ เดี๋ยวเราจะเอามาทานกับน้ำจิ้มอะไรเงี้ยนะครับ คล้ายๆพวก ขาห่านอะไรเงี้ยเนาะ ที่ทานแบบแห้งๆกับน้ำจิ้มอะไรเงี้ยนะ ก็คริสก็จะไม่ได้เอาไปผัดด้วย โอเค ใส่น้ำลงไปเลย อันนี้คริสใส่น้ำประมาณลิตรครึ่งนะครับ พอเราได้น้ำอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวคริสจะต้มเขาให้เขาเดือดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกัน มาใส่พวกไก่พวกไข่แล้วก็ปรุงรสกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ หลังจากที่คริสต้มไว้ต้มน้ำพะโล้ของคริสจนน้ำเดือดดีแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน มีเดือดพล่านเลยนะครับเนี่ย เมื่อกี้ตอนที่เราเติมน้ำเปล่าลงไปในเครื่องพะโล้ที่เราผัดไว้นะครับ ให้ใส่ผงพะโล้ลงไปเลยนะครับ เมื่อกี้คริสลืม แต่ว่าตอนนี้คริสได้ใส่ลงไปแล้วนะครับ โอเค พอน้ำเดือดนี้เนาะ เดี๋ยวคริสจะใส่ ไก่น่องไก่สะโพกลงไปเลยนะครับ สองสะโพก ตามด้วย ไข่ไก่ไข่เป็ดที่คริสต้มไว้สี่ฟอง ปอกเรียบร้อยสวยงาม แล้วก็ ปลายปีกที่เราได้ทำการต้มไว้ทีครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับ มันจะเป็นก้อนๆหน่อยเพราะว่าคริสต้มแล้วก็เตรียมไว้แล้วก็ไป ใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่ายังไม่ได้ทำเลยเมื่อตอนเย็นยุ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวให้เขาร้อนนิดนึงตัวไก่จะได้ แยกออกจากกันนะครับปลายปีกเขาจะมีพวกคอลลาเจนเนาะใช่ไหม มันก็เลยพอมันโดนความเย็นแล้วมันก็เลยเกาะกัน ได้ประมาณนี้แล้วนะ พอปลายปีกไก่เขาแยกออกจากกันเรียบร้อยเนาะ พอปลายปีกไก่ของเราแยกออกจากกันเรียบร้อยจมไปในน้ำเรียบร้อยนะเดี๋ยวคริสขอเติมซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเขาเดือดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาชิมเราก็ค่อยปรุงรส ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับ อีกหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวคริสขอให้ไข่มันจมลงไปหน่อย เดี๋ยวสีจะไม่สวยสม่ำเสมอกัน พอเราปรุงรสอะไรเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวคริสก็จะปิดฝานะครับแล้วก็ต้มเขา ต่อไปนะครับจนเขาเดือดแล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมรสกันว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วก็ค่อยมาปรุงแต่งรสตามความต้องการของเราเนาะ โอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่เขาเดือดนะครับ มาครับพะโล้ของคริสก็กลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเห็นว่าเขามีฟองอะไรเงี้ยนะครับ ช้อนออกได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้แหละพอช้อนฟองออกเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาชิมรสสักนิดหนึ่งว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ชิมแล้วนะครับก็ มีความหวานอะไรแล้วแบบพะโล้แล้วนะครับแต่ยังขาดความเค็มเนาะเดี๋ยวคริสใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะบางคนอาจจะใส่เกลือก็ได้นะครับ บางคนไม่ชอบกลิ่นน้ำปลาเนาะ ก็ใส่เกลือได้เลยนะครับ โอเค โอเคพอชิมรสเรียบร้อยได้ดั่งใจของเราแล้วนะครับคริสจะใส่เห็ดหอมลงไปเลยเมื่อกี้เห็ดหอมที่เราแช่น้ำไว้คริสเอาไปหั่นนะครับ ไม่ได้หั่นให้ดูเนาะ เกรงว่าจะเสียเวลามาก พอเราใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในหม้อสวยงามอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคริสก็จะต้มเขาไว้อย่างเงี้ยนะครับด้วยไฟอ่อนๆเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวสะโพกไก่ของเราเนี่ย จะเปื่อยใช้ได้กันที่ตอนกี่นาทีนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่สะโพกไก่ของเราเปื่อยครับ มาครับหลังจากที่คริส เคี่ยวใช้คำว่าเคี่ยวเนาะไก่ของเราไว้ สามสิบนาทีนะครับเมื่อกี้คริสแอบเช็คดูแล้วว่าเปื่อยดีนะครับนี่ ตัวน่องที่เราบากไว้เขาก็จะ หดหดเข้ามาอย่างนี้นะครับสวยงามละเปื่อยดีเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันวิธีการเสิร์ฟของคริสก็คือ เดี๋ยววันนี้คริสจะเสิร์ฟเขาคู่กับยอดผักคะน้าเนาะเรียกว่ายอดผักคะน้าหรือว่า ลูกผักคะน้าบางคนก็เรียกลูกผักคะน้าบางคนก็เรียกยอดผักคะน้านะครับโอเค เรียกว่าอะไรก็ช่างมัน นี่นะครับคริสเอา ผักคะน้าของเราเนาะยอดผักคะน้าของคริสนะ ลงไป จุ่มในน้ำ ของเรานะครับ อย่างนี้นะครับพอเราจุ่มผักคะน้าของเราไปเรียบร้อยนะครับปิดฝานะครับแล้วก็ ปิดไฟแล้วเดี๋ยวเรายกลงเสิร์ฟเลยครับเดี๋ยวก่อนเสิร์ฟนะครับเกือบลืมเลยพอดีว่า เนื่องจากว่าที่คริสบอกเนาะพะโล้ของเราจะเป็นพะโล้ที่จะทานกับน้ำจิ้มนะครับแล้วน้ำจิ้มของคริสเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับในนี้ก็จะมีผักชีกระเทียมพริกขี้หนูสวนนะครับ แล้วอะไรอีกล่ะผักชีกระเทียมพริกขี้หนูสวน มีเท่านี้นะครับตำเข้าด้วยกันนะครับเขาจะออกมาเขียวๆนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวคริสจะใส่มะนาวกับน้ำปลาตามลงไป มะนาวเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเขาผิวสีเขียวเนี่ย เขาก็จะมีความหอมกว่ามะนาวที่ผิวสีเหลืองนะครับ แต่มะนาวที่ผิวสีเหลืองก็จะมีน้ำมากกว่ามะนาวที่ผิวสีเขียวนะครับ เลือกใช้กัน ตามถนัดเลย อยากได้กลิ่นอยากได้น้ำอะไรเงี้ยนะครับ โอเคมะนาวเรียบร้อยเนาะคิดใส่น้ำปลาลงไป โดยปกติน้ำปลากับมะนาวที่เขาใช้ใช้กันก็หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่ของคริสเนี่ยจะขอเป็นมะนาว หนึ่งจุดห้า แล้วก็น้ำปลาหนึ่งเพราะคริสชอบทานเปรี้ยวนะครับให้เป็นเปรี้ยวนำนะครับ พอได้ดังนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวคนให้เข้ากันนิดนึง ในขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าใครถนัดอยากจะใส่ผงชูรสอยากจะใส่ผงปรุงรสอะไรก็ เอาเลยนะครับตามสะดวกเนาะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวคริสขอชิมรสนิดนึง เปรี้ยวนำจริงๆนะครับตามนี้เป็นรสชาติที่คริสชอบเพื่อนๆก็ลองชิมรสแล้วก็ ปรับเอาตามชอบนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาจัดการกับตัวไก่ของเรากันครับ มาครับมาจัดการกับน้องไก่กุ๊กกุ๊กของเรากันนะครับ ก็ เริ่มด้วยผักคะน้าที่เราลวกไว้เมื่อตะกี้นะครับโอเค แล้วก็ หั่นเขาเป็นชิ้นนะครับให้แบบทานได้พอคำเนาะ แล้วก็เอาลงจานเดี๋ยวจะเสิร์ฟนะครับ สวยงามแล้วเดี๋ยวเรามา จัดการกับไก่ของเรากันนะครับ ตัวสะโพกไก่ของคริสเนี่ยคริสจะไม่หั่นไม่อะไรเลยนะเพราะว่าเขาเปื่อยมากๆเอาช้อนสะกิดนิดเดียวเนี่ยหลุดเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าจะเหนียวอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ก็เอาปลายปีกที่เปื่อยๆของเราแล้วเนาะลงมานะครับแล้วก็ เดี๋ยวคริสจะตามด้วย ไข่นะครับที่เรา ใส่ไว้ในพะโล้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวคริสจะใช้มีดผ่านะครับไม่ ไม่ใช่ด้ายผ่าเนาะพอดี ขี้เกียจมาดึงด้ายมาขึงด้ายนะครับ ก็ใช้มีดผ่าเลยร้อนนิดนึง ประมาณนี้นะครับไข่แตกหน่อยนึง ไม่เป็นไรเนาะทานเอง เข้าข้างตัวเองนะครับ โอเคครับพอได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวคริส ราดน้ำพะโล้ลงไปสักนิดนึงนะครับ ให้เขาแบบว่ามีน้ำ อยู่ข้างล่างสักนิดนึงเนาะเหมือนแบบ เราไปทานพวกขาห่านพะโล้อะไรตาม ร้านอาหารจีนนะครับคริสคิดถึงขาห่านพะโล้ที่สะพานเหลือง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปทานมันไม่มีที่จอดรถอะครับ ก็เรียบร้อยนะครับไก่พะโล้ของคริสเนาะเดี๋ยวคริสสรุปเทคนิคให้นิดนึงนะครับตัว ปลายปีกเนี่ยนะครับ ให้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็เอาไปลวกในน้ำร้อนไม่ใช่ลวกอะครับไปต้มน้ำร้อนสักประมาณสิบนาทีนะครับให้พวกแบบ สิ่งสกปรกที่อยู่ใน เส้นในเลือดในเป็นไขมันเป็นเลือดอะไรเงี้ยนะครับเขาออกมากับน้ำที่เราต้มน้ำแรกนะต้มแล้วก็ช้อนเอาแต่ไก่ของเรามาล้างน้ำเย็นทีหนึ่งนะครับแล้วก็พักไว้แล้วเดี๋ยวค่อยรอเอามาทำพะโล้นะครับ ในส่วนของ สะโพกเนี่ยก็ให้บ้างตรงข้อเขานิดนึงนะครับพอเวลาสุกแล้วเปื่อยเนี่ยเราจะดูง่ายเพราะเนื้อเขาจะล้นขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็มันจะทำให้พวก น้ำพะโล้ของเราเนี่ยซึมซับเข้าไปในเนื้อสะโพกไก่ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ โอเคในส่วนของเทคนิคหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็น้ำจิ้มก็ถ้าเกิดว่าใครจะใช้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่หาซื้อกันได้ทั่วไปอย่างนั้นก็ได้หรือจะเป็นน้ำจิ้มพริกดอง ที่เป็นน้ำส้มพริกดองแบบสีส้มๆอย่างนั้นก็อร่อยแซ่บไปอีกแบบนะครับแบบแบบน้ำจิ้มข้าวขาหมูเนาะ ก็โอเคครับเทคนิคก็มีประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วล่ะง่ายๆใช่ไหมครับแล้วก็ตัวไก่มันก็เปื่อยง่ายกว่าหมูกว่า โปรตีนอย่างอื่นด้วยเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนสักนิดนึงก่อนที่จะ ปิดคลิปกันนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่า ตัว พะโล้ไก่ของเราจะเปื่อยขนาดไหนนี่เดี๋ยวคริสจะกดให้ดู คือแค่เอา ช้อนกดลงไปเนี่ยเขาก็แยกออกจากกันแล้วนะครับคริสถึงไม่หั่น นะครับใช้ช้อนนี่แหละ ทำให้เขาแยกออกจากกันได้ง่ายดาย มากับน้ำจิ้มเขียวของคริสสักนิดนึง ตามด้วย ผักคะน้านะครับ สักหนึ่งชิ้น แล้วก็เห็ดหอมหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ไข่คริสยกมาครึ่งลูกเลย มากับข้าวสวยร้อนๆนะครับ อืม ทุกอย่างมันดูนุ่มมากครับแทบจะแบบว่า โดนโดนช้อนแล้วปุ๊บเด้งออกมาขึ้นมาอยู่บนช้อนเลยไม่ต้องแบบออกแรงกดอะไรมากมายเลยนะครับ หลังจากชิมไปแล้วนะครับสะโพกไก่ของเรานุ่มมากๆ รสชาติดีหอมพะโล้มากๆเลยนะครับ แล้วก็ มาเจอกับน้ำจิ้มเขียวของคริสนี้นะครับ เปรี้ยวนำเนาะแล้วก็เค็มตามนิดๆนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวคริสไปก่อนนะครับทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยเนาะเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับ เวลาคริสมีไอเดียอะไรมาแนะนำกันนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวคริสขอตัวไปก่อนนะครับทุกคน enjoy your cook นะครับ บ๊ายบาย